แฟนที่มาจากทุกพื้นที่ด้วยนะคะ
โอ้
โอ้ยขอบคุณน้องๆนะคะ ขอบคุณน้องๆไหจูเนียร์ด้วยนะคะ น้อง น้องยูฟ้าน้องนีน่าแล้วก็น้องพรน้องเรียกซื้อไม่ยังก่อน
น้องพริกไทย
น้องพริกไทยโอ้ย อันเดียวนั่นล่ะเด้อเจ๊ก็ได้อ่านไล่กลุ่มมาบอกหรือกันไหนเนี่ย
สวยสุดไงสวยสุด
โอ้ยมันมันเกิน
คือแบบอยู่ริมทะเลนะ
อ๋อไม่เป็นไรถือว่าแต่งเต็มมาให้แฟนๆดูแล้วกัน ไม่คิดว่าจะพากันใส่ส้มยีนขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็เลยแบบว่า จัดเต็มมาเลยเออดีใจดีใจวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณพ่อในห้างประจักษ์ชัยนะคะขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมกันวันนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ ที่มาสมทบทุนนะคะร่วมให้กำลังใจให้ไปข้างพี่น้องชาวอีสานไทยแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพี่ๆพลทหารของเราด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็อบกอดทุกๆความรู้สึกด้วยนะคะ ก็ดีใจที่วันนี้นะคะทุกท่านมารวมตัววันนี้ก็ใจจอยกันนะแม่เนาะส่งกำลังใจไปทางอีสานใต้แล้วกันนะคะอะไรขอเสียงให้กำลังใจหนึ่งที ขอบคุณค่ะชื่นใจมาก โอ้ยอยากจะบอกว่าสายหมอเต็มที่แล้วกันนะคะ วันนี้ยาวๆไปกับพวกเรานะคะ ได้เจอเจอกันแน่นอนเดี๋ยวกับพี่ลำไยทองคำเดี๋ยวมานะคะอ่ะโอเคเราในช่วงแรกพิเศษ
ครับผม